สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับสุดยอดลำโพงงานแข่งขัน Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับ ในรถ Honda CRV G หก ครับทำเป็นงานหล่อเสา A อย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ sub สิบ นิ้วของ Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับ ออกแบบเป็นตู้ซับงานเข้ารูปไฟเบอร์หล่อสวยงามครับ และแผ่น processor รุ่นท็อปของ Alpine ครับในรุ่น เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ครับ เป็นแผ่น processor สิบสอง Channel ครับ เล่นแบบ Active ขับ Channel ต่อ Channel เลยครับ และขับเคลื่อนด้วยแผ่น Class D ของ Ground Zero ในรุ่น จี แซด ซี เอ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแผ่น Class D ทรงพลังครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมปรับจูนเสียงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ ในส่วนของเสียงแหลมของ Ground Zero ครับ ซึ่งเป็นลำโพง full range ครับ เราออกแบบเป็นงาน custom build เข้ารูปบนคอนโซลอย่างดีเลยครับ ไม่ต้องเจาะเสาครับ มาพร้อมกับ sub สิบนิ้ว Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับ sub รุ่นใหญ่ระดับงานแข่งขันครับ ทำเป็นงานหล่อตู้ไฟเบอร์เข้ารูปสวยงามเลยครับ เสียงที่สุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันเลยครับ สักครู่เดียวครับ
Life moves like a flower, far away or by your own, waiting for the one to find a way back home. Time flows across the world. There is always a long way to go till I reach your arms, a better day for you.
โอ้โห เป็นไงครับ คุณภาพเสียงระดับงานแข่งขันครับ ชุดลำโพง Ground Zero ในรุ่น Plutonium ครับ หาตัวจับยากมากๆครับ งานติดตั้งเนียบนิ่งเลยครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ